วันนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะเซ็นทรัลอุดรธานี อย่าบอกนะว่ามาเพื่อสิ่งนี้ เจอของกินวิ่งใส่ทันทีเลยนะฮะแอดมินแอร์นะครับ อ๋อนี่เป็นขนมจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ย อ๋อนี่ไง เจอแล้วนะฮะ โอซาก้าครีมพับ จริงๆด้วยนะฮะ อร่อยตรงไหนเนี่ยเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึง มหกรรมอาหาร หม่ำ นะพี่หม่ำเขามาจัด นะเทศกาลอาหารอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลอุดรธานีนะฮะ เราไปดูหน่อยนะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะครับ
ไป
เขาเพิ่งไปรับรางวัลมานะ
รางวัลอะไรอ่ะ
รางวัลอะไรคะ
ไปเต้น ภูกิจข้างหลังเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนคนละคน
คนละคนกันอ๋อ ที่ไหนที่ไหน
ยอดแย่ครับ
ยอดแย่โอ้ จำไม่ได้ยอดแย่ มึงไหวป่ะ ไหวนะ
ไม่อาบน้ำมา3 วันแล้วอ่ะ
เหรอ
บอกให้ใช้ที่ชุบเปียกใช้เท้า
ใช่อ่ะพวกคนหลังบ้างกันเหรอมันต้องอย่างมึงกูได้มากเออส่งสูงว่าสองคน
ครับ เพราะมันคิดดูแล้วที่เอาพวกผมมาเพราะว่าในโซนอีสานมันไม่ไปรอสู่พวกผมเลยแล้วครับ
ว่า โอ้ถ้ามึงรอกูไม่ไหวเหรอ สูบไปนอนนะมึงจะหลังมึงรอ
นี่
เดี๋ยวพ่อผมก็จะเล่าให้ฟังนะ
ว่า
เขาไม่เคยเล่าแล้ววันนั้นก็จะเล่าแล้วมันพูดอยู่สองคนอยู่คนเดียวก็เลยไม่ได้เล่า หนังมันนะพ่อร้องไห้ เพื่อนคนเดียวคำว่าเพื่อน
โอ้ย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 
คำว่าเพื่อนอ่ะลูกกูหายไปไหนวะ อ๋อเหรอ คำว่าเพื่อนเนี่ยคำมันไม่ทิ้งกันเนี่ย มันมีความหมายนะคนที่ร้องไห้เนี่ยเรื่องพวกนี้มาก คำเดียว เมื่อกูจะเล่าอยู่กูพวกมึงเราตัดหน้ากูหนังพวกกูตอนนั้น ถูกต้องเลย ตากูตาบอด มึงอยู่ถึงบัว ไอ้เนี่ยกูน้ำตาไหลอ่ะ ว่าจะเล่าเมื่อไหร่แล้วพวกจูชิงตัดหน้าได้รับกูกันตาหนังทุกเรื่องเมื่อนั้น มูอยากเพื่อนอยากกินทะเล แล้วไปมันจะเห็นเหี้ยอะไรล่ะมันตาบอดแล้วอะ
กำลังจะไปแต่ว่ารถติด
นั่นได้ล็อกเดียวด้วยกูน้ำตาร่วงเลยแต่เอ๊ะแต่กูเป็นรอย มูสิไม่เยี่ยมกูว่ากูคิดขนาดนั้นเลย แต่กูเป็นรอยกูเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
พ่อไม่ต้องรอขนาดนั้นเพราะตอนนี้ก็ไม่มีใครมาหาพ่อแล้วนะ
ใช่ถูกต้องแล้วหมดแล้วพ่อแม่นี่แหละแม่หาแต่เรื่องกับแขกที่มาในบ้าน บอกอีดีเรื่องว่าจะมามือหนึ่งก็บอก
อ๋อแสดงว่าพ่อเบิ้งโดนแล้ว
เฮ้ยกูเบิ้งหนังทุกเรื่อง
ชอบดูหนัง
หนังบดีกูเบิ้งหนังสูบดีได้กูแต่กูเบิ้งจนจบ
บันไดไง
จะได้เงินเหรอ
ใช่บันไดครับ
ครับแม่ ที่ว่าครับแม่กูน้ำตาร่วงนะ แม่น่ะ หัวบันไดหัวบันไดขึ้นหัวบันไดกูห้องไง กูจำแม่นวะ กูจำแม่นวะ แม่นนะ
สุดยอด
แม่
แสดงว่าผมเบิ้งนะ
บ่แม่น กูเบิ้งโดนแล้วไอ้มันพวกกูแย่งว่าได้หรอกกูก่อน ที่พวกเขาแย่งมาว่า
เออทาง
องบากเดี๋ยวแย้มแม่อีแม่พวกเขาหนอนมึงจำล็อกพวกกูเลยเว้ย วันที่กูเลยลืมไปเลยวันที่ เลยมานั่งมึงแดกเด็กเรียนงงกันยังไง
บางนึงอายุร้านบางเบียร์บางนึงอายุตัวสนุก
ป่ะ
วันนี้จะพาน้องๆมาดูงาน
มา มาซี่มากิน
ใช่เพราะว่าน่าจะยังไม่ได้กินข้าวหรือเปล่า
ใช่
production หมูย่าง
นี่
ปลาร้าบุกบอกครับ
อะไรก็
ปลาร้าบุกบอก
ที่ไหนล่ะ
บ่ได้เอามา
เรื่องมาก
ยังไม่ได้ชิมหรอกครับ
จิ้มแล้วจิ้มแล้วจิ้มแล้ว
เอออยากให้มาขายด้วย รอบหน้าเอามาขายด้วยมาออกบูธด้วยกัน
มาบ้างเลยน้ำประเด็กน้ำประเด็กกูกับมาบ้างมือเดียวกูขายไปเลยกูบอก
เรื่องปลาแดกพวกผมเอาไปถ่ายรายการตลอด
บ่
ทั้งบีทั้งปลาแดกพวกผมตำพุงตลอด
เขาบอกเขาเอาไปเช็ดกระจกก็แมนตัว
พวกผมเอาไปขายเนี่ย ผมเอาไปตับ
คนเยอะมาก
พอเท่านั้นล่ะ เดี๋ยว แหม แกจะอะไร
ทดสอบ 2 3 4 2 3 4 ถูกแม่
รอ ดังไปหนึ่งไม่ดังเลย
ฮัลโหล2 3 4
พัฒนาสุดๆ ไป
โอ้ใส่ปูช่ำๆเลย น้ำยา ปูนะฮะชุดละ80 บาทโอ้โหเส้นขนมจีนสีรุ้ง
ตรงนี้ก็เป็น ร้านขนมนะ เอาไปกิน
เอากับ J A กับจอน M E R กับ I ครับ
มัน N มัน N นี่ J A J A
J A M E R
E S E S
อ่านว่า
เจ
จอมนายบูธไลเกน
ตามแมวไปบ้าง
เจคุณลองทะเลค่ะตรงนี้เอาไข่มารอบนี้
เออ
แล้วก็มีรอบนี้เอาไอ้นี่มาด้วยครัวซองที่เป็นครัวซองแบบว่าเคลือบน้ำผึ้งด้วย นี่
อันนี้เจ้าของชิมเลย50เตรียมน้ำด้วย เตรียมน้ำไปสู้ด้วยกินคนละขวด พอ ไปไงบอก เจ้าของก็ไปเลย
ข้าวเหนียวในที่เด็ดเลย
โปรโมชั่น
ชอบน้ำจิ้มครับ
น้ำ
ทุกอย่าง 100
น้ำ
จิ้มแซ่บ
บาท
จิ้มแซ่บแล้วก็หมูนุ่มครับข้าวเหนียว
น้ำจิ้ม
แล้วจะ
น้ำปู
มึงตักกับกูคนละครึ่งเลยกูว่า80
เออ
ล้านเลย เราจะอิ่มเลยนะ
เมื่อกี้เขาผ่านมาตั้งนานแล้ว
ประมาณ10
โอ้เลย โอ้เลยอีก8นึง
80ครับ โอเค
ปิดฝากล่องไหม
เอาครับ
ห่อ
เอาครับ ขอบคุณครับผม
มา
อุ้ยแซ่บอ่ะ แซ่บอ่ะถ้าใครชอบกินปูชอบกินเกี๊ยวอันนี้ work เลยครับ
ฝั่งนี้ครับลุงยาวหำทอดครับ
หอย
ไตปลาแห้งกระปุกละ100โอ้ ที่ซื้อออนไลน์ก็ประมาณนี้แหละ ครับ
คนกินไปไหน
ตลกก่อยเยอะแยะนะชอบปูเนี่ย
อ๋อเขามีให้ชิมด้วย
เรียนมาของเวลา
จะชิมแต่ปลาแห้งอันนี้ เนี่ยอันนี้แต่ปลาแห้ง
เดี๋ยว
อร่อยมากแต่ปลาแห้งอร่อยมาก ชิมแล้วอร่อยมาก
มา
หมายถึงว่าชิมไปปลาแห้งเหรอ
ที่ป้าซื้ออร่อยมาก
ไหนไหนไหนชิมดูดิ
ป้าชิมนี่
เนี่ยเหรอ
ได้
ไม่เผ็ดเหรอ
เดี๋ยวไปถ่ายผมได้ครับเดี๋ยวผมจะไปเต้นข้างหลังคุณอีกเดี๋ยวไปสั่งผมได้เลยครับ
อร่อยมากเลย
เปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นครับนี่ เป็นโดนัทอร่อย
อร่อย แล้วเราก็ไปทำเป็นน้ำกินกับขนมจีน
อยากให้
อร่อย
แล้ว
ชื่อร้านอะไรฮะ
ถ้าเป็นแบบว่าการภาษาคนจะเป็นเปียกก้อนยอดเปียกก้อนยอดโดนัท
อ้าว
หน้าตาดีสวยครับ
เครื่องแกงใต้
นี่ครับขอบคุณมาก
พี่เอกชัยนี่เอง
อันนี้ก็เนี่ยมีชิมไหม อันนี้เดี๋ยวลองชิมดิ
ไว้ว่าลูกพี่ เอาดูแล้วครับตอบแทนด้วย
เอาชิมได้
ครับ เสือพาไป ครับผม <laughs> ครับ อร่อยมากนะฮะเครื่องแกงใต้นะฮะ FC บอกว่าเคยเห็นป้าแตนนะครับ ข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนที ก็ถือว่าไม่จิ๋วนะ
ทำไมเขาจะเรียกว่าหมี่ไก่ฉีกด้วย
ไม่จิ๋วเนี่ยเป็นไซส์ที่ขายมาตรฐานเลย
ทำไมเขาจะเรียกว่าหมี่ไก่ฉีก
แล้วไม่ถือว่าไม่แพงนะ 25 บาทกระบอกหนึ่ง
คุณเมีย แต่ถ้า
อ๋อ
มีไก่ต๊อกเป็นอีกแบบหนึ่ง
สี่ไส้สี่สี
ยังไม่ฝากสวที่นา
ถุงละ100มีสี่อัน
มีสี่อัน สวมีกี่คนที่นา
6 คน
ไก่แบบแซ่บ เผ็ดไปเยี่ยม ไก่ยอด
ก็ร้อยใช่ไหมสี่
อืม
จะให้เขากินคนละอันเหรอ กินคนละสองอันไม่ได้
<laughs> ฮะ สรุปแล้วป้าแตนเอาไป4ถุงนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
แต่ว่า คือ อะโวคาโด อะโวคาโดที่จริงผมก็มากินอะโวคาโดเลย
ในเวลาเขาเคาะเนี่ยนะฮะ
เนี่ยไม่รู้จักมากเลย
ปัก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 เป็นหินก้อนหนึ่งนะครับ
เป็นแบบเขาเรียกว่าสาย healthy
มีลีลาการเคาะด้วย
สายเพื่อสุขภาพดีกัน ไม่หวานมัน
นะฮะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวต้องไปหิ้วของแล้วนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม